ครับผม วันนี้พามาชมบรรยากาศการแต่งช่ออีกหนึ่งแปลงของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราแต่งแบบไหนนะครับ แปลงนี้และขั้นตอนของเขามีอะไรบ้างไปชมกันดีกว่าครับ ทำไมเราต้องแต่งนะครับ เพราะว่า ช่อมันยาว นะครับ สาเหตุที่ต้องแต่งช่อเพราะช่อมันยาวเกิน นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นศอกแล้วมั้งเนาะ แล้วก็เป็นการทำลำไยคุณภาพนะครับ เพราะลำไยเนี่ยเป็นพืชที่ ภาระเยอะครับ ลูกเยอะนะครับ ต้องเลี้ยงลูกค่อนข้างเยอะ เลยจะทำให้การทำคุณภาพลำไย ถ้าเกิดเราไม่แต่งช่อหรือไม่คัดช่อนะครับ มันจะทำให้ลำไยอ่ะ คุณภาพด้อยลงมาได้ แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลานานกว่าจะโตนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีการแต่งช่อ มันจะทำให้ลำไยโตง่ายขึ้น และที่สำคัญครับ เวลาอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยลำไยอ่ะเป็นพืชที่เพี้ยนง่ายมาก ฝนตกเยอะก็แตกได้นะครับ ลูก หนาวจัดก็ไม่โต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่แต่งเนี่ย มันจะทำให้เรื่องราวพวกนี้มากวนใจเราได้นะครับ นี่ฮะ อันนี้คือความดกของเขานะครับ แล้วเรามองดูง่ายๆครับ ทำไมต้องแต่งล่ะครับ ลูกมันมองเยอะกว่าใบ หน้าที่หลักๆของเราก็คือทำให้ลูกกับใบมันพอดีกันให้มัน balance กันนะครับ หรือพูดง่ายๆ คือถ้าทำลำไยคุณภาพจริงๆคือ ถ้ามองไปเนี่ยลูกต้องน้อยกว่าใบ อันนี้ ลูกมันเยอะกว่าใบอีกนะฮะ แล้วก็ช่อยาวเกินนะครับ เขาก็จะมีวิธีการคือมีโต๊ะนะครับ เล็มข้างนะครับ แล้วข้างบนก็คือมัดบันไดปีนขึ้นไปข้างบนไปยืนนะครับ นี่ฮะก็เลยแล้วก็การทำให้ลำไยคุณดูครับปุ๋ยของเราเวลาใช้ไปแล้วนะครับ ลูกมันจะเสมอเบอร์เดียว ใกล้เคียงกันหมด เวลาแต่งก็แต่งไม่ยากมากนะครับ แล้วก็แต่งช่อที่มันประมาณ อย่างเงี้ยครับเอาออกด้วยสี่เม็ดห้าเม็ดแบบเนี้ยครับ เห็นไหมครับแบบเนี้ยออก นะครับแล้วเงี้ยมันมีสองอันใช่ไหมครับมีสองอันก็อาจจะต้องเอาออกอันหนึ่งนะครับเอานี้ออกอันหนึ่งสมมตินะฮะเอานี้ออกอันหนึ่ง ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็มาขีดปลายนิดนึง อย่างเงี้ยครับ มันมีหลายอันจัดใช่ไหมฮะวิธีการแต่งนะครับ ก็เอาออกไป นะฮะ อย่างเงี้ยครับ ดูง่ายๆเลยเนี่ยมันมีท่อน้ำเลี้ยงสองอัน มันมีเล็กกับใหญ่ ถ้าอย่างเงี้ยเอาไว้ทั้งคู่เนี่ยมันจะทำให้ทั้งคู่อะ โตแบบไม่ได้เบอร์คุณภาพหรอกครับ หรือใช้เวลานานกว่าจะโตอะแต่ถ้าเกิดเราแต่งชนิดออก นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นช่อที่เหลือ ช่อนี้ก็จะโตไว แล้วก็ได้คุณภาพ เนี่ยครับ วิธีการแต่งแบบง่ายๆนะฮะ แล้วก็จะมีนะครับ สร้างเป็นต้นๆนะครับ ต้นละกี่บาทก็ว่างไปแล้วแต่ตกลงนะครับ แล้วก็จะมีนะข้างล่างก็มีคนเดินได้ ถ้าเกิดว่าชายล่างนะครับ ข้างบนข้างบนส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายนะครับ กับคนที่ถนัดถนัดหน่อยเพราะว่าเห็นไหมฮะ พื้นที่ยืนมันมันน้อยมากเลย ถ้ามีการตัดปลายนะ จะมองดีๆก็จะตัดปลายออกนะครับ เนี่ยช่อเล็กเอาออกเห็นไหมฮะ อันนั้นเอาออกแล้วเห็นไหมช่อเล็กฮะให้เหลือนิดเดียวครับ คืออีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องดูกันคือถ้าลำไยดกนะครับ จะต้องมีที่พื้นให้เห็นนะครับ และเราก็ต้องมาดูครับว่า มันมีเพี้ยหรือเปล่า มันแต่งนะครับเราต้องมาดูเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยฮะนี่ครับนี่ครับนี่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  มีเพี้ยไหมเนี่ย ใช่เพี้ยไหม เดินมาดูนะครับว่ามันมีเพี้ยไหม ถือว่าก็แต่งเร็วนะครับปีนี้เลือกที่จะแต่งเร็ว อันนี้ก็ไม่มีนะครับไม่มีเพี้ย ไม่มีนะครับไม่มีเพี้ย อันนี้ก็ไม่มีเพี้ย ไม่มีเพี้ยนะครับ นะครับถ้าแต่งแล้วต้องเดินดูด้วยนะครับว่า ตรงไหนมีเพี้ยหรือฝากถามเขาว่าตรงไหนมีเพี้ยแล้วมาเอาคนแต่งเขาจะรู้ครับ